สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวคิดและเค้าโครงของเรื่องการหาอนุพันธ์เชิงตัวเลขนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเริ่มต้นจากอะไรนะครับสำหรับการหาอนุพันธ์เชิงตัวเลขนะครับ ก็คือเริ่มต้นเรามีข้อมูลอยู่หลาย ๆ จุด ซึ่งในที่นี้เรายกตัวอย่างให้มี 4 จุดนะครับ ก็คือ x 0 y 0 x 1 y 1 x 2 y 2 x 3 y 3นะครับ ทั้ง 4 จุดเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่ได้มาจากค่าของฟังก์ชัน 4 จุดนะครับ หรือจะเป็นจุดที่ได้มาจากการทดลองทั้งหมด 4 ค่าก็ได้นะครับ โดยที่ฟังก์ชันจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นฟังก์ชันแบบนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ y เท่ากับ fx หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เส้นสีน้ำเงินแบบนี้ก็ได้นะครับ จะเห็นว่าข้อมูลทั้ง 4 จุดเนี่ยยังอยู่ที่เดิม หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือไม่มีใครรู้นะครับว่าฟังก์ชันจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง นั่นหมายความว่าเรามีข้อมูลอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือมีแค่ 4 จุดเนี่ยนะครับแล้วเราจะหาอนุพันธ์ของมันได้ยังไง หลักการของมันก็คือเราก็จะต้องสมมุติว่ามันมีเส้นโค้งอันนึงเนี่ยนะครับที่ผ่านจุดทั้ง 4 จุดนี้นะครับ ซึ่งสมมุติว่าเป็นเส้นโค้งนี้ โดยที่อนุพันธ์ที่สามารถนำอธิบายด้วยรูปภาพได้ชัดๆ ก็คืออนุพันธ์อันดับที่ 1 สมมุติว่าเราต้องการหาอนุพันธ์อันดับที่ 1 โดยใช้ข้อมูลทั้ง 4 จุดนี้เราจะได้ว่าอนุพันธ์อันดับที่1เนี่ยก็คือความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง อย่างเช่นตรงนี้ถ้าเราต้องการหาอนุพันธ์อันดับที่ 1 ที่จุด x 0นะครับ อนุพันธ์อันดับที่ 1 ที่จุด x 0ก็คือความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุด x 0ในทำนองเดียวกันถ้าเราต้องการหาอนุพันธ์อันดับที่ 1 ที่จุด x 1ก็หมายความว่าเรากำลังหาความชันของเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้งที่จุด x 1นะครับ และในทำนองเดียวกันที่จุด x 2 y 2กับจุด x 3 y 3นะครับ การหาอนุพันธ์อันดับที่ 1 ที่ทั้ง 2 จุดนี้ก็คือการหาความชันของเส้นที่สัมผัสเส้นโค้งที่จุด x 2และ x 3ตามลำดับ นั่นก็หมายความว่าเราใช้ข้อมูลทั้งหมด 4 จุดที่มีอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ในการคำนวณค่าอนุพันธ์อันดับที่ 1 ที่จุดต่างๆ ที่อยู่บนช่วง x 0ถึง x 3ตรงนี้นะครับ และในทำนองเดียวกันสำหรับอนุพันธ์อันดับอื่นๆที่สูงขึ้นไป ก็จะคำนวณได้โดยใช้ข้อมูลทั้ง 4 จุดนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าที่มีอยู่ 4 จุดตรงนี้จะคำนวณได้มากที่สุดถึงอนุพันธ์อันดับที่ 3 นะครับ ก็คือต้องเริ่มต้นจากเลข 0 นะครับ แล้วมาสิ้นสุดที่เลข 3 หมายความว่าอนุพันธ์อันดับสูงที่สุดที่เราจะคำนวณได้โดยใช้ข้อมูล 4 จุดนี้คืออนุพันธ์อันดับที่ 3 นะครับ มาดูข้อสรุปกันนะครับว่าเราสรุปได้ว่าอะไร ถ้าเรากำหนดข้อมูลมาทั้งหมด n บวก 1 จุด โดยที่ n มากกว่าเท่ากับ 1 หมายความว่าไงครับ หมายความว่าข้อมูลอย่างน้อยต้องมี 2 จุดนะครับ อนุพันธ์อันดับที่ k โดยที่ k เนี่ยเป็นเลข 1 ถึง n ที่จุด x ใดๆ ที่อยู่ระหว่าง x 0ถึง xn เนี่ยเราจะคำนวณได้นะครับ โดยใช้การคำนวณเชิงตัวเลข ยกตัวอย่างในกรณีนี้ ในกรณีนี้หมายความว่าไงครับ ในกรณีนี้เรามี 4 จุด นั่นก็คือ n เท่ากับ 3 นะครับ มีข้อมูล 4 จุด ก็หมายความว่าอนุพันธ์อันดับที่ 1 2 หรือ 3 เนี่ยจะสามารถคำนวณออกมาได้สำหรับจุด x ใด ๆ ที่อยู่ระหว่าง x 0ถึง x 3ถัดมาเรามาดูเค้าโครงหลักๆ ของการหาอนุพันธ์เชิงตัวเลขกันนะครับ บทนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 หัวเรื่องหลักๆ ด้วยกันนะครับ โดยอันแรกก็จะเป็นการประมาณค่าอนุพันธ์โดยใช้ interpolation นะครับ interpolation ในที่นี้ถ้าจะให้ง่ายก็คือเราใช้พหุนามของนิวตันหรือพหุนามของลากรานจ์นะครับ แล้วก็มาจับ diff เอา อันนี้ง่ายๆ ตรงๆ ถัดมาก็คือการประมาณค่าอนุพันธ์โดยใช้ผลต่างอันตะนะครับ finite เนี่ยภาษาไทยเราเรียกว่าอันตะนะครับ ก็คือมีค่าจำกัดก็หมายความว่าเราใช้นิยามของการหาอนุพันธ์นะครับ ซึ่ง delta x มันมีค่าเข้าใกล้ศูนย์แต่เราจะกำหนดค่าให้มันมีค่าขึ้นมาเพื่อที่จะคำนวณออกมาได้นะครับ โดยที่สูตรของมันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 สูตรหลักๆนะครับ ก็คือสูตรผลต่างไปข้างหน้า ผลต่างย้อนกลับ และผลต่างตรงกลางนะครับ และถัดมาอันสุดท้ายก็คือระเบียบวิธีการเทียบสัมประสิทธิ์ เราจะมีทั้งการสร้างสูตรสำหรับช่วงที่มีขนาดสม่ำเสมอ สร้างสูตรสำหรับช่วงที่มีขนาดไม่สม่ำเสมอ และอันสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือร่างสุดท้ายของมันเนี่ยก็คือสูตรสำหรับการหาอนุพันธ์ที่จุดใด ๆ แล้วถามว่า 3 เรื่องนี้อะไรสำคัญที่สุดก็แน่นอนครับก็ต้องเป็นระเบียบวิธีการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับ ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะออกสอบได้นะครับ ในตำราทั่ว ๆ ไปไม่ได้เขียนสอนวิธีนี้เอาไว้นะครับ